สวัสดีครับ สวัสดีกับเพจเถียงนาน้อยพริตตี้น้องมินบายมั่งมีฟาร์มเด้อครับเด้อ มื้อนี้ออกมานอกสถานที่ครับ มื้อนี้มานำหาลูกกบครับ มานำหาลูกกบทางบ้านโนนพยอมนี่แหละครับ แต่ว่าสถานที่ตั้งเพิ่นอีหลีนี่อยู่บ้านบึงกลางครับ นำเบอร์โทรมาจากป้ายข้างถนนนี่แหละครับนี่ ก็เลยมาเรื่อยๆ นี่นะครับ นี่ครับ มาพ้อแล้วครับ มาพ้อบ่อกบของพ่อสากลเพิ่นเด้อครับเด้อ กบเบอร์นี่สิเป็นกบเกิดใหม่ครับนี่ กบน้อยครับ เบอร์นี่เพิ่นว่า ถ้าพ่อเพิ่นว่าขายตัวละ 2 บาทว่าซั่น นี่ครับ บังเอิญว่าไปถามอยู่บ้านคำคูนพุ้นล่ะ เพิ่นเลยแนะนำมาทางพี้ เพราะว่าฟาร์มพุ้นเบิด ก็เลยแนะนำมาฟาร์มพี้ นี่ครับ ใหญ่เติบแล้วเด้อครับนี่
แต่ว่าอันนี้สิเอาไว้ถ้าเป็นพ่อพันธุ์
นี่ครับ เอา เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งพ่อพันธุ์เด้อครับ ถ้าพ่อสกลเพิ่นแนะนำ
เนี่ย
นี่แหละครับ ตัวเจ้าของฟาร์มเพิ่นเด้อครับเด้อ พ่อสกลครับ พ่อสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
นี่แหละครับ ผมโตเป็นๆ เลยครับนี่ ผมนำป้ายมานำทางเมื่อยท้องจนหาซื้อขนมกินพุ้นล่ะ
แต่ว่าเอาไว้ถ้าเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์
นี่ครับ กบ
แต่ว่ากบปีนี้ละ
กบนี่เพิ่นคัดไว้เด้อครับเด้อ ถ้าพ่อเพิ่นคัดไว้ว่าสิเป็นพ่อแม่พันธุ์นี่ครับนี่ ตัวใหญ่เติบครับพุ่น นั่งอยู่ในป่าผักบุ้งพุ่นครับ พุ่นครับ เพิ่นเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยเด้อครับ กึ่งธรรมชาติ ที่บ่ธรรมชาติอีหลีก็คือมันออกบ่ได้ นี่ครับ เพิ่นกึ่งธรรมชาติอีหลีครับ นี่ นี่ บ่มีโฟมมีหยังฮองเด้อครับเด้อ นี่ ของแท้ครับ สิอ้อมมาเบิ่งทางพี้เด้อครับเด้อ
โอ้ย คันว่าเหยี่ยมันก็บึ้มบั้มบึ้มบั้มโลดเลยอยู่ในนี่
อันหว่านเหยื่อลงไปนี่เป็นเหยื่อ มีเหยื่อกบใหญ่เนาะพ่อเนาะ เบอร์นี่เนาะ
เบอร์กบใหญ่แล้ว
ครับ นี่ครับ คันพี่น้องเบิ่งดีๆ ก็สิเห็นตัวเพิ่นเด้อครับนี่ นี่ครับนี่ นี่คือพ่อแม่พันธุ์ของรุ่นที่เพิ่นสิคัดไว้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวเบอร์โทรถ้าพ่อเพิ่นผมสิเอาไว้อันใต้คลิปเด้อครับเด้อ เดี๋ยวคราวหนึ่ง นี่แหละครับ บรรยากาศรวมๆ ก็สิเป็นจังซี่แหละครับ บักพร้าว บักเวอร์ บักอือ บักนาว มีหมด บ่มีแต่บักทุเรียนครับ ตอนนี้ถ้าพ่อลาวว่าลาวกำลังสิหามาลงอยู่ นี่ครับ บ่อรุ่นนี้เป็นบ่อ อันนี้จักเดือนพ่อนี่
กบ 2 เดือน
กบ 2 เดือนครับ
2 เดือนกว่าๆ
นี่ครับ กบ 2 เดือนกว่าๆ แล้วครับนี่
กินแต่อาหารอย่างเดียวก็จ้ะ
แม่น รุ่นเดียวกันกบ
มันกินข้าวเปลือกบ่พ่อ
บ่
ติ ผมว่ามันกินข้าวเปลือกคือไก่นะ ให้ลองถามพ่อเพิ่นเบิ่ง
เดี๋ยวมาเบิ่งคอก
นี่ครับ เอาไปเบิ่งอีกฟาร์ม ไปเบิ่งอีกบ่อหนึ่งเด้อครับเด้อ คราวหนึ่ง นี่ครับ บ่อนี่ก็เป็นบ่อกบ 2 เดือนคือกันครับนี่ ก็พ่อเพิ่นว่าสิบ่ขายเป็นโตดอกซุมหมู่นี่ สิเลี้ยงให้มันใหญ่ สิขายเป็นโลว่าซั่นว่า ใหญ่เติบแล้วครับ คันสิเปรียบเทียบให้เห็นภาพก็คือสามตัวป่นนั่นครับ เพิ่นก็สิอยู่ลักษณะนี้ อันนี้คันขอแบ่งซื้อเป็นตัวสิขายจังใดพ่อนี่
โอ้ย
ให้ลูกให้เต้าไปเลี้ยงแหน่จักหน่อยแหน่นี่แหม
อันไหนพ่อพันธุ์
เนี่ยว่าอยากได้เบอร์นี่นะ หามันรอด
มันผสมกันได้หันเลยบ่จ้ะพ่อ
เอาไปบ่อเพาะต่างหาก
นี่ครับ ใหญ่เติบเด้อครับเด้อ
นี่บ่อเพาะ เฮ็ดบ่อเพาะน้ำฝน
เอา จังได๋กดติดตามได้เด้อครับ ผมสิถามคุณพ่อเพิ่นให้ฟังบัดนี้ ฟาร์มเปิดซุมื้อบ่พ่อ
เปิดซุมื้อละ ฟาร์มก็ได้
ฟาร์มเปิดซุมื้อ อยู่นี่ประจำเลยแม่นบ่
อยู่นี่ประจำ เบอร์โทรก็อยู่นี่
เอา ผมขอเบอร์โทรหน่อยครับ
063
ครับ
240 6497
ครับ นี่แหละครับเด้อ เบอร์ถ้าพ่อเพิ่นนะครับ คันอยากได้จังใดติดต่อโทรมา แนะนำกันล่วงหน้า เพิ่นสิได้คัดไว้ให้ เอา จังใดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ได้เด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ